ครับ
ตั้งเป้าไว้กี่วัน
สิบห้าครับ
กี่วัน
สิบห้าครับ
สิบห้าวัน
ไฟต์สุดท้ายก่อนบวชนะ
อ๋อเป็นมงคลกับชีวิตเลยนะน้องเนาะ
ก็ดีใจครับ ดีใจมาก ๆ เลยครับ
กับลาอุปสมบทเลย
อ่า
ก็กลับลา
ลากับแฟนๆเลย
อ่าเผื่อมีแฟนๆ
อุปสมบทครับ
แฟนมวยหน่อย
มวยทำบุญกัน
ครับกับลาอุปสมบทครับ ผมไก่ศักศรีเกียรติหมู่เก้าครับ ขอลาอุปสมบทสิบห้าวันครับแล้วจะกลับมาฟิตซ้อมใหม่ครับ
น้ำหนักดีที่สุดเท่าไหร่ครับน้อง
ก็สามสิบสามเอ็ดนี่แหละครับ
สามสิบสามเอ็ด
ช่วงบวชก็กวาดลานวัดเยอะๆนะเอออย่ากินอย่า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 ฉันแล้วก็อ่าจำวัดอย่างเดียวนะ
ครับผม
อย่าอย่าออกวิ่งนะ
ครับผม
นี่พี่เดชแก้มือได้ไหม
ได้ได้
หรือว่าอยากเจอเพชรพังงานอีกรอบ
อ๋อแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับเจอได้หมดแล้วครับ
ยังค้าคาใจเพชรพังงานอยู่ไหม
ค้างคาใจครับ
มันจบเร็วไปเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณ
โอเคฮะ
ขอบคุณครับ
มากน้อง
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
อันนี้น้อง ตอนครบยกตอนช่วงยกห้าที่ที่ที่เขาออกมาเต้นเนี่ยตอนนั้นเรารู้สึกไงครับ
โอ้กดดันมากเลยครับบอกว่าของบนมีแต่ของเขาหมดเลยครับ
อืม
ผมว่ายังไงก็ แต่ว่าดูตามสายตาผมว่าผมไม่แพ้นะครับ
เราก็มองว่าเราไม่แพ้
ครับ เพราะว่าเรามันไม่มีไอ้หน้าเสือหน้าอะไรด้วยครับ
แล้วช่วง แล้วช่วงที่เขาออกมาเต้นอ่ะเราเราตกใจเลยตอนนั้น
ครับ ก็ตกใจอยู่ครับ
ช่วงโดนเตะขาเป็นไงบ้างช่วง
อืมก็ไม่เจ็บนะครับไฟต์นี้ไม่เจ็บเลยครับ
อืม
ก็บังได้ครับ ไฟต์ก่อนมาประมาณนี้หน่อยครับ
ช่วงที่เขา
มันโดนแต่ยกแรกครับ ไฟต์ก่อนเลยครับ
อืมช่วงที่เขาออกมาเต้นนี่มันเข้าทางเราเลยไหมหรือว่าไง
อ๋อก็ก็นิดเหลี่ยมมาเรานิดนึงนะครับก็ตัวเองก็มั่นใจเหมือนกันว่ายังไงก็ได้เรา
อืม
สามยกนี่เราคิดเราเราเรารู้ไหมว่าเราเราเราสถานการณ์เป็นรอง
คิดอะเพราะว่าเรายังไม่ออกครับ เพราะว่าตัวเขามันใหญ่ด้วยครับ ก็เจาะยางไปเรื่อยๆออกขาเพราะว่ายกสี่ยังไงเขาก็ต้องเดินครับ
ครับ วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงใครที่ติดตามเราหน่อยครับ
ก็ฝากถึง FC ทุกคนครับ วันนี้ ศักศรี เอาชัยชนะกลับบ้านไปฝากพ่อแม่และญาติพี่น้องได้แล้วครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้อง
อาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ
เขาให้มาห้าหมื่นครับไอพี่
ห้าหมื่นบาท
ไอพี่เสียแน็กครับ
แต่แม็ก
ครับ
แม็ก MC77
ครับผม
โอเคครับ
ยินดีนะครับน้องชาย
ครับผม
นี่ก็เป็นบรรยากาศ.